และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่พาเลงเก้นะครับดินแดนแรกในอารยธรรมมายาที่เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสนะครับชื่อเดิมของที่นี่นะครับมีอยู่สองชื่อนะครับซึ่งสันนิษฐานไว้นะครับชื่อแรกนะครับก็คือลาคัมกานะครับซึ่งเป็นภาษามายาแปลว่าดินแดนแห่งสายฝนนะครับส่วนอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือโอโตลุมนะครับหรือว่าป้อมปราการนั่นเองนะครับสำหรับคำว่าพาเลงเก้ที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับมาจากนะครับสมัยที่สเปนเนี่ยเข้ามายึดครองที่นี่นะครับมีบาทหลวงอยู่ท่านหนึ่งนะครับที่เขาทำประโยชน์ให้กับประชาชนที่นี่อย่างมากเลยนะครับประชาชนที่นี่เขาก็เลยปลื้มปิติแล้วก็เพื่อเป็นเกียรติแก่บาทหลวงคนนี้นะครับเขาก็เลยตั้งชื่อเมืองเมืองนี้นะครับตามนามสกุลของท่านนะครับว่าพาเลงเก้ครับ เอาละครับตอนนี้เรามาดูไฮไลท์ของที่นี่กันเลยดีกว่า ตามมาเลยครับ
พาเลงเก้มีทุกอย่างที่เมืองโบราณควรมีนะครับ ทั้งประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ สถาปัตยกรรมที่สวยงาม และอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตลอดจนเรื่องราวความลึกลับ และก็ตำนานที่น่าติดตาม เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นก่อนคริสตศักราชประมาณ หนึ่งร้อย ปี แต่ว่ารุ่งเรืองที่สุดในช่วงคริสตศักราชที่ หกร้อยถึงแปดร้อย ก่อนจะล่มสลายลงถูกทิ้งร้างในกลางป่า
แล้วเราก็เดินทางมาถึง Temple of Inscription นะครับหรือว่าวิหารแห่งคำจารึกนั่นเองนะครับ ที่นี่นะครับถึงแม้ว่าเราจะเรียกคำว่าใช้คำว่าวิหารนะครับแต่จริงๆแล้วด้านล่างเนี่ยก็เป็นพีระมิดเหมือนกันนะครับตัววิหารเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับและทั้งหมดนี้เลยนะครับก็คือหลุมฝังศพของกษัตริย์ปาคาวนะครับกษัตริย์ปาคาวนะครับเป็นกษัตริย์ที่ทรงอำนาจที่สุดในดินแดนพาเลงเก้แห่งนี้นะครับพระองค์นะครับทรงขึ้นครองราชย์ตอนอายุ สิบสอง พรรษาเท่านั้นเองนะครับครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบแปด ปีนะครับแล้วก็สิ้นพระชนมายุตอนอายุ แปดสิบ พรรษาครับ สาเหตุที่นักโบราณคดีนะครับตั้งชื่อวิหารแห่งนี้ว่า Temple of Inscription นะครับเพราะว่าข้างในนะครับจะมีจารึกอักษรโบราณของชาวมายานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่านักโบราณคดีจะไม่สามารถที่จะตีความหมายของมันได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะสรุปออกมาได้นะครับว่าจารึกอักษรภาพต่างๆเหล่านี้นะครับหมายถึงเรื่องราวประวัติของกษัตริย์ปาคาวนะครับและในนี้นะครับมีอักษรภาพมายานะครับรวมกันแล้ว หก ร้อยสิบเจ็ด ภาพด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วมีความยาวมากที่สุดเป็นอันดับสองของอักษรภาพในเม็กซิโกนี้เลยนะครับ และนี่นะครับคือ The Palace วัตถุประสงค์ในการใช้งานของเขาจริงๆนะครับคืออะไรนะครับก็มีข้อโต้เถียงกันนะครับอยู่สองทฤษฎีก็คือหนึ่งเป็นสถานที่ในการใช้ว่าราชการนะครับหรือว่าสองนะครับเป็นที่พำนักของกษัตริย์แล้วก็เหล่าขุนนางทั้งหลายครับ เราเข้าไปดูในดีกว่าครับ
The Palace มีพื้นที่ประมาณ แปดพัน ตารางเมตร ประกอบไปด้วยโถงทางเดินห้องต่างๆ และรายล้อมไปด้วยสนามหญ้า ความโดดเด่นของอาคารหลังนี้นะครับคือตัวหอคอย สี่ ชั้นสูง สิบ เมตร ซึ่งตั้งอยู่กลางพื้นที่เลยนะครับ สันนิษฐานว่าหอคอยนี้ถูกใช้เป็นหอสังเกตการณ์ครับ
จากข้อมูลในบล็อกโลกสีน้ำเงินนะครับ กษัตริย์ของมายาจะต้องเป็นผู้ที่ติดต่อกับพระเจ้านะครับและทุกครั้งก่อนที่จะมีการติดต่อกับพระเจ้านะครับจะต้องมีการชำระล้างร่างกายให้สะอาดซะก่อนนะครับและนี่นะครับก็คือ ห้องอาบไอน้ำนะครับ กษัตริย์ของชาวมายานะครับก็จะต้องเดินผ่านช่องนี้นะครับอาบไอน้ำเพื่อที่จะออกไปเพื่อ ติดต่อกับพระเจ้าทางด้านโน้นครับ และบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่า The Temple of the Cross Group นะครับสร้างโดยกษัตริย์คาวบาลามนะครับพระโอรสของกษัตริย์ปาคาว และที่แรกที่เราจะไปนะครับก็คือที่นี่เลยครับ The Temple of the Cross ไปกันเลยครับ และด้านบนวิหารนี้นะครับก็จะเป็นรูปภาพเรื่องราวนะครับบอกเรื่องราวของการถ่ายเทอำนาจของผู้เป็นพ่อก็คือกษัตริย์ปาคาวนะครับถ่ายเทอำนาจทั้งหมดไปสู่ผู้เป็นลูกนะครับก็คือกษัตริย์คาวบาลามนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นเรื่องราวทั้งหลายนะครับของกษัตริย์คาวบาลามนะครับเราสังเกตนะครับจะเป็นตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเล่าเรื่องราวทั้งหมดของเขา วิหารทางด้านหลังผมนะครับก็คือ The Temple of the Foliate Cross นะครับก็คือเป็นวิหารที่จัดสร้างขึ้นมาเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของดินแดนนี้นะครับส่วนวิหารสุดท้ายที่เราจะได้ชมกันนะครับก็คือทางด้านนี้เลยครับ The Temple of the Sun ไปกันเลยครับ ในบล็อกของโลกสีน้ำเงินนะครับมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับจากจุดนี้นะครับไกลออกไปอีกประมาณ ห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งที่ประเทศชิลีนะครับเรียกว่าเกาะ อวนกลาซานะครับหรืออีกชื่อหนึ่งของเขาก็คือ Apocalypse Island นะครับ เกาะนี้นะครับมีแท่นหินอยู่แท่นหนึ่งนะครับซึ่งเรียกว่า Temple of the Sun เหมือนกับชื่อของที่นี่นะครับ และเขาคาดคะเนว่าแท่นหินแท่นนี้นะครับถูกสร้างโดยปาคาวผู้เป็นพ่อนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับระยะทางเนี่ย ห้าพัน กว่ากิโลจะสามารถที่จะเดินทางออกไปสร้างได้นะครับ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันสิบสอง นะครับก็จะเป็นวันที่ครบรอบปฏิทินมายาและที่เกาะ Apocalypse Island เราจะเห็นสุริยุปราคาที่ชัดเจนและสวยงามที่สุดครับ
เราได้รู้จักกับพาลังเก้กันไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่เม็กซิโกเนี่ยยังมีโบราณสถานของชาวมายาที่น่าสนใจอีกหลายแห่งเลยครับ และตอนนี้นะครับอีฟกับแพรวก็กำลังมุ่งหน้าไปอุกสมอลเมืองโบราณที่มีพีระมิดที่ไม่เหมือนใครในเมโสอเมริกาครับ